ถึงแล้วนะคะซาฟารีเวิลด์วินเพิร์ลนะคะฟูกัวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ DM มาท้าแดดท้าลมนะคะ ร้อนมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสัตว์กันนะคะ ว่าที่นี่จะมีสัตว์อะไรมากมายหรือเปล่า ไม่รู้กุ๊กกุ๊กปะไปดูค่ะไป เดี๋ยวเรามาส่องท้ายทอยของพี่สองคนนี้กันนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณอู้แบ็คเฮดนะคะ ห้อยอะไรมาคะพี่
ปลกนวะ
ปกมาค่ะอำนวะนะคะ พร้อมเรียมเดิมเลยนะคะ สุดยอดนะคะ องค์ข้างหน้าอะไร นี่วันนี้คุ้นๆนะคะ เหมือนเช่ามาจาก DM แล้วเหรอคะไม้งิ้วองค์นี้ ดาราไทยรัฐนะคะ องค์นี้ไม้งิ้วป้องกันเรื่องอะไรพี่
ป้องกันเรื่องคุณไสย
คุณใส
เวทมนต์
ผีปีศาจ
Yes.
จัดไปเดี๋ยวคุณต้นไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว เดี๋ยวเราไปล้วงคอเขาซิเขาห้อยอะไรมาวันนี้
สวัสดีครับ
ห้อยพระอะไรมาคะ ด้านหลังเห็นเป็นตะกรุดปี 10 เนื้อทองแดง ล้วงออกมาหน่อยค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่เราแก๊งหลวงปู่โต๊ะชัดๆเลย อินเวียดนามแท้ๆ ข้างหน้าอะไรอ่ะพี่
ใช่แล้วครับ ข้างหน้าเป็นเหรียญเยือนอินเดียเนื้อเงินนะครับ
เหรียญเยือนอินเดีย เนื้อเงิน สวยตั้งแต่ปากซอยเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูอะไรกันก่อนดีอะ ร้อนมากพี่ FC ขอเตือนว่าให้มาในช่วงที่หน้าเย็นนิดนึงนะคะ
ครับ สำหรับค่าเข้าของที่จะเข้ามาดูสวนสัตว์เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วผมได้ซื้อเป็น
ค่ะ
combo ไปนะครับ ก็คือการเข้าไปเที่ยว VinWonders ด้วย แล้วก็การเข้ามาดูซาฟารีด้วยนะครับ เป็น two day pass นะครับ ก็ตกคนละไม่แพงครับ 350,000 ดอง 350,000 ก็ตกแล้วเป็นคนละเท่าไหร่นะ
100,000 ดองประมาณ140 บาท
ใช่ก็
คูณไป
คนละประมาณ 500-600 บาท
ค่ะ
เราสามารถไปได้ทั้ง VinWonders แล้วก็สวนสัตว์2 วัน
อ๋อ
unlimited ครับ
ก็คือวินวันเดอร์โอเค
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ เข้าไปอยู่ในจุดที่ให้อาหารสัตว์กันเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ ตรงแรกก่อนเลยนะคะ นกฟลามิงโก้นะคะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าบ้านเรามีไหมนะคะนี่ เขาอยู่กันเป็นทีมงานนะคะ เป็นทีมงาน
รู้กันไหมครับว่าจริงๆแล้วนกฟลามิงโกที่เราเห็นทุกวันนี้นะฮะที่เรามีจงอยปากยาวๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วส่วนปากบนเขามันสั้นนิดเดียวนะครับ แต่ว่าที่เห็นยาวๆเนี่ยคือตรงปลายส่วนปลายนะครับจะเป็นรูนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเขากรองน้ำเนี่ยน้ำเจาะทางปลายปาก แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คืออาหารนั่นเองครับ
เดินไม่น่าไหวนะคะ
Yeah.
ก็เลยซื้อ
You had a ticket, you put on your hand.
รถ นั่งตั๋วรถนั่งกันนะคะ ตกคนเท่าไหร่คะพี่ต้น100 กว่าบาท
140ครับ
ตกประมาณ140 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถ ดูสัตว์กันนี่
Mấy người anh ơi? Anh đi luôn chưa?
100,000 ดงนะคะ
Down this is the silkworm, black and white. Black silkworm come from Australia and white silkworm come from Europe. Yeah, they're very smart.
พี่ FC เห็นลิง
They look like human about 98%.
ไหมคะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะตัวใหญ่มากแต่หันหลังอยู
Yeah. You see the hai Jin Jin.
่ ลิงอะไรนะคะพี่ต้น
ชิมแปนซี
Rồi luôn, người Đài Loan á.
นี่
Ở Mã Lai, bộ lông màu đen và màu.
สมเสร็จนะคะ แอบอยู่อีกแล้วค่ะ นี่
Mỗi ngày thì bạn heo voi Mã Lai phải dành khoảng 20 tiếng đồng hồ.
สมเสร็จ ก็จอดรถแวะนะคะ มาดูจระเข้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ในนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่จระเข้ก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน อันนี้อีกัวน่าไหมคะพี่ต้น
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก สวยมาก เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัว ใครหาน้องเจอบ้างคะ น้องแอบอยู่นะคะ นี่จืดจืดนี่ มีงูนะคะ นี่ สวยมาก พี่ FC ทราบไหมคะว่าเป็นงูอะไร งูอะไรจ๊ะ
มันคืองูเหลือมเผือกไก่
งูเหลือมเผือก
ซูมจากตรงนี้ไป
จระเข้เพียบ พี่ๆเดี๋ยวเราจะหุยขึ้นมาแล้ว โหจัมโบ้เลยนะพี่ FC แถวบ้านเรียกจัมโบ้2เลยนะ ไซส์แบบจัมโบ้2ตรงนี้มีอีกเป็น10นะคะ พี่ๆเห็นจระเข้ไหมคะ ตัวใหญ่มาก big size เลยค่ะ big size
อุ้ยบ่อนี้มีเยอะมากอ่ะ
big size อ่ะ
บ่อนี้มีหลายตัวเลยเยอะมาก
พูดแล้วปลาไปเดินจริงแหละ
โดนสัญญาณที่ใช้ได้
เออตัวอ้วนมากเลย
เออเขาไม่อ่านถึงนะมันคือไดโนเสาร์เลยนะ
เวลาจระเข้ดำลงไปก็จะเห็นแค่นี้เอง มันใหญ่มาก สวนสัตว์เขาถือว่าทำดีเลยนะคะพี่ FC แต่ร้อนมาก คือแนะนำให้พี่ๆมาในช่วงที่เป็นหน้าเย็นๆหน่อยนะคะ หรือไม่ก็มาช่วงบ่ายๆหน่อย เพราะดามาตอนนี้เที่ยงตรงค่ะ very hot ไป เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดที่ขึ้นรถแล้วไปให้อาหารสัตว์กันค่ะ
เราจะไปชมช้างกันนะครับ ว่าช้างที่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นช้างสายพันธุ์อินเดียนะครับ จะสังเกตที่หูได้นะครับว่าหูเขาเนี่ยจะเล็กมากนะครับ แต่ถ้าเป็นแอฟริกันเนี่ยใบหูจะใหญ่นะครับ
และช้างไทยอ่ะพี่
ก็คือช้างอินเดียครับประเภทเดียว
อ๋อความรู้ใหม่นะคะ ไหนขอดูหน่อย ใช่เหมือนบ้านเราเลย แต่ตรงนี้เขายังไม่มีจุดให้อาหารช้างนะคะแค่เดินมาดูแบบระยะใกล้ชิดมากๆ
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถบัสเนาะ
ครับ
เขาจะพาเราไปส่องสัตว์ใช่ไหมคะ ก็อยู่รถบัสแบบนี้สบายๆนะคะแล้วเดี๋ยวก็ดูสัตว์ตลอดทางนะ ดูสัตว์กันพี่
ครับ
หมดสภาพนะคะพี่ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุด ของฟูกัวค่ะ